เอาละครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาถึงแล้ว ก็ได้เวลาวางแผนภาษีกันอีกครั้ง แต่ปีนี้เรามาตั้งเป้ากันให้มันท้าทายสุดๆ ไปเลยดีไหมครับ นั่นก็คือทำให้ภาษีที่ต้องจ่ายเป็นศูนย์ เฮ้ย ฟังดูเหมือนฝันไปหรือเปล่า แต่เชื่อเถอะครับว่ามันเป็นไปได้นะ แล้วในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแกะรอยทุกขั้นตอนเลยครับว่าจะทำยังไงให้เป้าหมายนี้กลายเป็นจริงขึ้นมาได้ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูความจริงที่เอ่ออาจจะเจ็บปวดนิดหน่อยกันก่อน รู้ไหมครับว่าแค่มีเงินเดือนเฉลี่ยเกิน สองหมื่นหกพัน บาทเนี่ยก็ต้องเริ่มเสียภาษีแล้วนะ แล้วภาระนี้มันไม่ได้เพิ่มแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ มันพุ่งขึ้นเร็วมาก ดูสิครับเงินเดือน สามหมื่นเนี่ยเสียภาษีหลักพัน โอเค พอรับไหว แต่พอขยับเป็น ห้าหมื่น ปุ๊บ ภาษีกระโดดไปเป็นหลักหมื่นเลยนะ และถ้าใครเงินเดือนแตะแสนเมื่อไหร่ โอ้โห เตรียมจ่ายภาษีเป็นแสนสองเลยนะครับต่อปี เห็นตัวเลขแล้วใช่ไหมครับว่า เรื่องภาษีนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยจริง ๆ เห็นตัวเลขเมื่อกี้แล้วท้อใจใช่ไหมครับ แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเราจ่ายน้อยลงกว่านี้ได้ หรือถ้าจะให้ดีที่สุดเลยคือ ไม่ต้องจ่ายเลยสักบาท นี่แหละครับคำถามนี้แหละ คือจุดสตาร์ทของการวางแผนภาษีแบบฉลาดฉลาดของเราในวันนี้ โอเคครับ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ไอ้เป้าหมายภาษีเป็นศูนย์เนี่ย มันมีหัวใจสำคัญอยู่แค่อย่างเดียวเลยครับ มันคือตัวเลขมหัศจรรย์ตัวหนึ่งเท่านั้นเอง และตัวเลขมหัศจรรย์ที่ว่านั่นก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับจำเลขนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ เพราะนี่คือยอดเงินได้สุทธิที่กฎหมายเขายกเว้นภาษีให้ทั้งหมดเลย พูดง่ายๆเลยนะ ภารกิจของเราก็คือ หาค่าลดหย่อนอะไรก็ได้ มาโปะโปะโปะเข้าไป เพื่อกดเงินได้สุทธิของเราเนี่ยให้มันลงมาต่ำกว่าแสนห้าให้ได้นั่นเองครับ พอเรารู้เป้าหมายสุดท้ายแล้วว่าต้องต่ำกว่าแสนห้าทีนี้ step ต่อไปก็คือ แล้วเราต้องหาค่าลดหย่อนมาเท่าไหร่ล่ะ มันต้องใช้ตัวเลขเท่าไหร่กันแน่ ถึงจะไปถึงจุดนั้นได้ อ่ะ มาลองดูตัวอย่างกันดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ สมมติว่าเงินเดือน ห้าหมื่น บาท มีโบนัสอีก หนึ่งแสน รวมรายได้ทั้งปีก็คือ เจ็ดแสน บาทถ้วนใช่ไหมครับ step แรกเลย เราหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวไปก่อนเลยครับ หนึ่งแสน บาท อันนี้หักได้ทุกคนก็จะเหลือเงินได้อยู่ที่ หกแสน บาท ทีนี้แหละครับ เป้าหมายค่าลดหย่อนของเราก็คือ เอา หกแสนเนี่ยไปลบกับตัวเลขมหัศจรรย์ของเราคือแสนห้าที่ได้รับการยกเว้นภาษี สรุปก็คือเราต้องหาค่าลดหย่อนให้ได้ทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่น บาทนั่นเองครับ โอเค พอรู้เป้าแล้วว่าต้องหามาให้ได้ สี่แสนห้าหมื่น ทีนี้ก็ถึงเวลาเปิดกล่องเครื่องมือของเราแล้วครับ มาดูกันว่ามีอะไรให้ใช้บ้าง เริ่มจากชิ้นแรกกันเลย เป็นกลุ่มที่เบสิกที่สุดเลยครับ นั่นคือค่าลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัว กลุ่มเนี้เนี่ยเป็นสิทธิพื้นฐานที่หลายคนได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าลดหย่อนส่วนตัว หกหมื่น บาท มีคู่สมรส มีลูก หรือว่าดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลผู้พิการ ลองดูตัวเลขพวกนี้แล้วบวกบวกของตัวเองดูเลยครับ นี่คือยอดตั้งต้นของเราเลย อ่ะ ได้ยอดตั้งต้นแล้วใช่ไหมครับ งั้นเราไปดูกล่องเครื่องมือชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า นั่นก็คือกลุ่มประกันครับ อันนี้เป็นอีกตัวช่วยยอดฮิตเลยนะสำหรับการวางแผนภาษี สำหรับกลุ่มประกันเนี่ยจุดสำคัญที่ต้องรู้เลยก็คือโควต้า มันจะถูกแบ่งเป็นก้อนๆนะครับ ก้อนแรกคือประกันชีวิตบวกประกันสุขภาพ รวมกันได้ไม่เกินแสน ส่วนอีกก้อนหนึ่งที่แยกออกมาต่างหากเลยคือประกันบำนาญครับ อันนี้ให้โควต้าสูงมากถึง สองแสน บาทเลยนะ ถือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆครับ แล้วก็อย่าลืมบวกประกันสังคมกับประกันสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่เข้าไปด้วยนะครับ มาถึงกลุ่มถัดไป อันนี้เป็นกลุ่มที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่เลย นั่นก็คือกลุ่มค่าลดหย่อนที่มาจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลครับ เพราะมันคือเรื่องการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ใช่เลยครับ กลุ่มนี้มันคือการเปลี่ยนรายจ่ายให้กลายเป็นการประหยัดภาษีของจริง ไฮไลท์เด็ดๆเลยก็คือ Easy e-Receipt ที่ทุกคนรอคอยกันอยู่ ส่วนใครที่ผ่อนบ้านอยู่ ดอกเบี้ยเงินกู้ก็เป็นตัวช่วยสำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วสำหรับสายเที่ยว การวางแผนไปเที่ยวในประเทศเนี่ยก็ช่วยลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันนะ และแล้วก็มาถึงเครื่องมือชิ้นที่เรียกว่า ทรงพลังที่สุด เป็นเหมือนไม้ตายเลยครับ เพราะมันมักจะเป็นตัวที่ช่วยเติมยอดลดหย่อนให้เต็มได้มากที่สุด นั่นก็คือกลุ่มการลงทุนครับ ในสไลด์นี้ก็จะเห็นตัวเลือกหลักๆ เลยนะครับ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ กับไทย อี เอส จี เนี่ยให้สิทธิ์ลดหย่อนสูงมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินได้เลยนะ ส่วนพนักงานบริษัทก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ พี วี ดี ที่ช่วยลดหย่อนได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินได้ครับ แต่มีข้อแม้สำคัญนิดนึงนะครับ คือทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยพอมารวมกับประกันบำนาญแล้ว ยอดรวมทั้งหมดต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ เอาละตอนนี้เรารู้จักเครื่องมือครบทุกชิ้นแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วจะเลือกใช้อันไหน จะใช้อย่างไรดี จากนี้ไปเราจะเปลี่ยนจากการดูว่ามีอะไรให้ลดหย่อนบ้าง มาเป็นการวางกลยุทธ์กันแล้วครับ ว่าจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้ ผมมีลำดับความคิดง่ายๆ มาให้ลองทำตามกันดูนะครับ สเต็ปที่ หนึ่ง เริ่มจากของที่เราได้มาฟรีๆอัตโนมัติก่อนเลย พวกค่าลดหย่อนส่วนตัว ค่าครอบครัวต่างๆ สเต็ปที่ สอง บวกของที่เรามีอยู่แล้วเข้าไป เช่น กองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่โดนหักทุกเดือนอยู่แล้ว หรือค่าประกันที่จ่ายไปแล้ว ต่อมาสเต็ปที่ สาม ให้มองไปที่การใช้จ่ายที่เรา plan ไว้อยู่แล้วครับ อย่างเช่นการไปช้อปปิ้งในโครงการ Easy e-Receipt และสุดท้ายสเต็ปที่ สี่ พอรวม สาม อย่างแรกแล้ว ถ้ามันยังไม่เต็มเป้า ยังมีช่องว่างเหลืออยู่ นี่แหละครับ ถึงเวลาที่เราจะไปช้อปปิ้งการลงทุน เพื่อมาเติมช่องว่างนั้นให้เต็ม ใช่เลยครับ ผมใช้คำว่าช้อปปิ้งเพราะมันแสดงให้เห็นถึง mindset แบบ proactive เลยนะ คือเราไม่ได้นั่งรอรับภาระภาษีเฉยๆ แต่เรากำลังเลือกซื้อเครื่องมือทางการเงินอย่าง อาร์ เอ็ม เอฟ หรือไทย อี เอส จี เพื่อมาจัดการกับภาษีของเราแบบเต็มไม้เต็มมือนั่นเอง ทีนี้เราลองกลับไปที่ตัวอย่างเดิมของเรากันนะครับ ที่ตั้งเป้าไว้ว่าต้องหาค่าลดหย่อนให้ได้ สี่แสนห้าหมื่น สมมุติว่าเราช้อปปิ้งการลงทุน โดยซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ เต็มโควต้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เจ็ดแสน ก็จะได้ไป สองแสนหนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ซื้อไทย อี เอส จี เต็มโควต้าอีก ก็ได้อีก สองแสนหนึ่งหมื่น บาท แค่ สอง อย่างนี้รวมกันปาเข้าไป สี่แสนสองหมื่น บาทแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเกือบจะถึงเป้า สี่แสนห้าหมื่น แล้ว แค่นี้ภาษีก็แทบจะเป็นศูนย์แล้วจริง ๆ ครับ โอ้โห ฟังดูดีขนาดนี้ หลายคนอาจจะอยากรีบวิ่งไปซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีกันแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ช้าก่อนครับ มันมีคำเตือนสำคัญมาก ๆ อยู่อย่างหนึ่งที่เราต้องคิดให้ดีๆก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าแผนของเราเนี่ยมันดีต่ออนาคตการเงินของเราในระยะยาวจริง ๆ นะครับ และคำเตือนนั้นก็คือการลดหย่อนภาษีไม่ควรเป็นเหตุผลเดียวในการตัดสินใจลงทุนครับ ต้องจำไว้เสมอว่าการลงทุนทุกอย่างมันมีเงื่อนไข มีความเสี่ยงของมัน ซึ่งเราต้องศึกษาให้เข้าใจจริง ๆ ก่อนตัดสินใจครับ ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้ให้เห็นภาพชัดๆเลยครับ อย่าง อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย มันดีตรงที่มีสินทรัพย์ให้เลือกลงทุนได้ทั่วโลกเลยนะ แต่เงื่อนไขก็คือต้องลงทุนต่อเนื่องและต้องถือยาวโวโวไปจนถึงอายุ ห้าสิบห้า เลย ส่วนไทย อี เอส จี เนี่ยจะลงทุนแค่ในไทยเท่านั้นนะครับ แต่ข้อดีของมันคือถือแค่ ห้า ปีเอง แล้วก็ไม่บังคับให้ซื้อทุกปีด้วย เห็นไหมครับว่ามันต่างกัน การจะเลือกอันไหน มันก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายและเงื่อนไขที่แต่ละคนรับได้นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความเหมาะสมในการลงทุน หรือที่เขาเรียกกันว่า investment suitability ครับ เราต้องเลือกการลงทุนโดยดูจาก หนึ่ง. ความเสี่ยงที่เรารับได้ สอง. โอกาสที่มันจะสร้างผลตอบแทนให้เรา และ สาม. มันสอดคล้องกับเป้าหมายการเงินระยะยาวของเราไหม ไม่ใช่ดูแค่ว่า อุ๊ย อันนี้ลดหย่อนภาษีได้อย่างเดียว ไม่ได้เด็ดขาดครับ และนี่คือข้อคิดที่อยากจะฝากไว้เลยครับ โดยเฉพาะกับ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เราต้องอยู่กับมันไปอีกนานแสนนาน กองทุนที่เราเลือกเนี่ยต้องเป็นกองที่เรามั่นใจจริงๆนะครับว่ามันจะโตได้ในอนาคต หรือถ้าไม่มั่นใจเรื่องการเติบโต ก็ต้องเลือกอันที่ความเสี่ยงต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เงินที่เราลงทุนไปเนี่ยมันงอกเงยขึ้นมาจริง ๆ ไปพร้อม ๆ กับการประหยัดภาษีของเราครับ และสุดท้ายนะครับ เมื่อเรามีทั้งเครื่องมือและกลยุทธ์ครบมือแบบนี้แล้วคำถามสำคัญมันก็เลยไม่ใช่ เราจะประหยัดภาษีได้ไหมอีกต่อไป แต่มันคือ ปีนี้แต่ละคนจะประหยัดภาษีไปได้เท่าไหร่กัน ลองเอาหลักการทั้งหมดนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วเริ่มต้นวางแผนเพื่ออนาคตทางการเงินที่ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้เลยครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน